เหตุที่ทำให้มนุษย์เกิดมาแตกต่างกันสุภามานพโตเทยบุตรได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความประนีตคือมนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้นมีอายุยืนมีโรคมาก มีโรคน้อยมีผิวพันซามมีผิวพันงามมีศักดาน้อยมีศักดามากมีโพคะน้อยมีโพคะมากเกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูงไร้ปัญญามีปัญญาข้าแต่พระโคดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ ปรากฏความเลวและความประนีตพระผู้มีพระภาคตรัสว่ามานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประนีตได้ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารของอุเทศ ที่พระโคโดมผู้เจริญตรัสโดยย่อมิได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดานี้ได้ขอพระโคโดมผู้เจริญได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศนี้โดยพิสดานด้วยเถอดมานพถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวต่อไปสุภามานพตเทยบุตร ทุนรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วพระเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสด,ดังนี้ว่ามานพบ,บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มักทําชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเยี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุสั้นมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุสั้นนี้คือ เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัดประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามละปานาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตวางอาชญาวางสัตราได้มีความละอาย ถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลายและพูดอยู่เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืนมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนนี้ คือละปานาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตวางอาชญาวางสัตราได้มีความละอายถึงความเอนดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และพูดอยู่มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดิน หรือท่อนไม้หรือสัตราเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคมากมานกปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคมากนี้ คือเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตรามานบบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตราเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคน้อยมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคน้อยนี้คือเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตตามานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนมักโกรธมากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร,ร้ายทำความโกรธความร้ายและความครึ่งเครียดให้ปรากฏเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีผิวพันซามมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีผิวพันซามนี้คือเป็นคนมักโกรธมากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร,ร้ายทำความโกรธ ความร้ายและความเครึ่องเครียดให้ปรากฏมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคืองไม่พยาบาทไม่มาตร้ายไม่ทำความโกรธความร้ายและความเครื่องเครียดให้ปรากฏเขาตายไป จะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนน่าเลื่อมใสามานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใสนี้คือเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคืองไม่พยาบาทไม่มาดร้ายไม่ทำความโกรธความร้ายความครื่งเคียดให้ปรากฏมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามมีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาบสก,การะความเคารพ ความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาทนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีศักดาน้อยมานพ ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดาน้อยนี้คือมีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาบสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นมานบบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีใจไม่ริษยา ย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีศักดามากมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดามากนี้คือมีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมไม่เป็นผู้ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพรามเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภคะน้อยมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะน้อยนี้คือไม่ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอม เครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้ให้ข้าวนา้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์เขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภขะมากมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภขะมากนี้คือให้ข้าวน้ำ เครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์มานบ์บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะ แก่คนที่สมควรแก่อาสนะไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชาเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนารกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลต่ำนี้คือเป็นคนกระด้างเยอ่อหยิ่งย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะ แก่คนที่สมควรแก่อาสนะไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชามานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิง ย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชาเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลสูงมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลสูงนี้คือเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลูกรับ คนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชามานกบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ย่อมไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญาสามมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญาสามนี้คือ ไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะ,ะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกือ้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานเขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญามากมานพ ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญามากนี้คือเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานมานพด้วยประการชนิแลปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุสั้นย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีอายุสั้นปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีอายุยืนปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีโรคมาก ย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคมากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคน้อยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีผิวพรรณซามย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีผิวพรรณซามปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใสย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนน่าเลื่อมใส ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดาน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีศักดาน้อยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดามากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีศักดามากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโภคะน้อยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโคะมาก ย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโภคะมากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลต่ำย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนเกิดในสกุลต่ำปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลสูงย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนเกิดในสกุลสูงปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญาสามย่อมนำเข้าไปสู่ ความเป็นคนมีปัญญาสามปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญามากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีปัญญามากมานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพัน์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประนีต เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วอย่างนี้สุพมานพโตเทยบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าแจ่มแจ้งแล้วพระเจ้าข้าแจ่มแจ้งแล้วพระเจ้าข้าพระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยปริยายมิใช่น้อยเปรียบเหมือนงายของที่คว่ำหรือเปิดของที่ปิดหรือบอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืด ด้วยหวังว่าผู้มีตาดีจะเห็นรูปได้ฉะนั้นข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคโดมผู้เจริญพระธรรมและพระภิกขุสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระโคโดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป